You make me feel so.
สวัสดีครับผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการวาดภาพจากภาพตัดต่อที่เราตัดต่อภาพขึ้นมาใหม่เองนะครับ โดยที่จะเอาภาพหลายๆภาพมาตัดต่อกลายเป็นภาพที่เราอยากจะวาดนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ วิธีการตัดต่อภาพแล้วจะเอามาวาดนะครับ ก็คือการหาท่าโพสก่อนนะครับ เราคิดก่อนว่าเอ๊ะเราจะวาดสไตล์ไหนวาดแบบไหนนะครับ วาดแนวไหนไปหาภาพที่เป็นแนวนั้นมานะครับ ผมก็จะวาดออกแนวเซ็กซี่นะครับผมก็จะไปพิมพ์หาแล้วก็เอ้ยแนวเซ็กซี่มีภาพไหนบ้าง ผมก็จะไปเลือกหาภาพที่ผมถูกใจมาแล้วก็เอามาวาดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปเลือกหน้านะครับที่หันมุมมองเดียวกับภาพนะครับ ออกแนวการ์ตูนสมจริงนะครับเหมือนจริง หรือว่าเพื่อนๆจะวาดแนวไหนก็ไปหาแนวนั้นมานะครับ เอาหน้าแปะลงไปนะครับที่หุ่นนะครับ พอเราได้หน้าได้หุ่นแล้วเราก็ทรงผมครับ เราก็ไปเลือกทรงผมมา เอาทรงผมที่เราถูกใจ แล้วต้องหันข้างแบบเดียวกับหุ่นกับหน้าด้วยนะครับอ่าให้มันหันไปทางเดียวกันนะครับ เราต้องเลือกรูปที่หันไปทางเดียวกันถึงจะเอามาแปะกันต่อกันได้นะครับ อ่าพอหลังจากเราเลือกสามรูปนี้เสร็จแล้วก็ไปเลือกฉากครับ ฉากที่ให้มันเข้ากันครับ อ่าในรูปนะเป็นท่านั่งนะครับ เราก็ต้องปรับมุมฉากให้มันเข้ากับท่าตัวละครที่นั่งนะครับ ในท่าเอียงๆนะครับ มันก็จะเป็นสไตล์การวาดรูปที่ง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องมาสนใจว่าเฮ้ยอะโตมี่เราถูกหรือเปล่าเราเบี้ยวหรือเปล่า เพราะว่าเราเอาอะโตมี่มาจากคนจริง ๆ ครับ เอามาแปะไว้แล้วเราก็วาดตาม อาจจะมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ เพราะว่าการเอามาตัดต่อกันเนี้ยครับมันมันอาจจะไม่เข้ากัน เราก็ต้องมาแก้มาปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงอ่าให้มันเข้ากันให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อย่างเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหัวมันอาจจะโตไปหน่อยแขนอาจจะเล็กไปหน่อย แล้วก็มาปรับครับด้วยการทำเส้นปะครอบหัวไว้ไว้นะครับ ก็แล้วก็ย่อลงไปทำให้มันเข้ากับตัวนะครับ แล้วก็ขยายไหล่ขยายแขนให้มันใหญ่ขึ้น มันก็จะ smooth มากขึ้นครับ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด พอเราได้รูปที่เราตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาร่างพวกโครงผิวกับหน้านิดๆหน่อยๆนะครับคร่าวๆแล้วเราก็ค่อยมาเติมผมตามทรงที่เราเลือกมาอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็จะลงสีพื้นกันนะครับ เราก็มาตกแต่งตามใจชอบเลยนะครับว่าเราอยากให้ปรับเปลี่ยนให้ไปเป็นแบบไหนนะครับ เราก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย แล้วเราก็ไปเลือกชุดเสื้อผ้านะครับ ที่เราอยากให้มันใส่นะครับ เราก็ พอได้มาเราก็วาดลงไปเลย ส่วนมากเสื้อผ้าไม่สามารถทาบลงไปได้นะครับ เราต้องวาดเองนะครับ ตามแบบ แล้วก็มาไล่ใส่แสงเงาสีผิวครับ โดยแสงเงาเนี่ยมันเราไม่สามารถลอกตามรูปได้นะครับ ต้องระบายแสงเงาตามจริงตามภาพที่เราวาดนะครับ ตอนนั้นก็คือแสงที่ผมวาดนะครับ มันจะมาจากทางด้านขวานะครับ ก็คือจากกระจกข้างนอกเนาะ ส่วนแสงด้านหลังนั้นมาจากไหนนะครับ ผมก็คิดขึ้นมาเองนะครับว่ามันเป็นแสงสะท้อนจากหลอดไฟด้านบนข้างหลังนะครับ ในห้องเนาะ มันก็เลยมีแสงด้านหลังสะท้อนด้วยนะครับพอเราวาดได้ชุดได้หุ่นได้หน้าคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็มาไล่เก็บรายละเอียดให้ครบทั้งภาพเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดเส้นแล้วก็ลบสีที่มันเกินเส้นออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาระบายสีทับเส้นเนาะวิธีการระบายสีทับเส้นนั้นก็ไม่ยากครับ ก็คือเอาสีที่มันใกล้เคียงกับขอบๆที่สุดครับ ก็ระบายทับเส้นลงไปเกลี่ยลงไปให้มันไม่เห็นเส้นนั่นเองครับ วิธีการทับเส้นก็ไม่ยากเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็มาร่างฉากคร่าวๆครับ เติมแสงลงไปครับ เติมแสง เติมสีลงไปในฉากครับ แสงจากกระจกมันออกมาเป็นสีฟ้า ผมก็จะเติมสีฟ้าลงไปที่มันสะท้อนขอบกับฉากครับ ก็ฉากให้ทำการเบลอด้วยนะครับ เบลอให้มันรูปตัวละครเราก็จะได้เด่นกว่าฉากนะครับ แต่ความจริงก็คือเราขี้เกียจวาดรายละเอียดของฉากนั่นเองครับ เราก็เลยจึงต้องเบลอนะครับ ก็ภาพมันก็จะดูไม่หลอกตาครับ ก็คือเหมือนกับการถ่ายรูปนางแบบเลย ถ้าเวลาลงสีทับเส้นนะครับ แล้วมันสีมันเหมือนกันเหมือนตรงคางกับคอครับ เฮ้ยสีมันติดกันทำยังไงดี แล้วก็เอาสีขาวนะครับ ขีดขีดตัดนะครับ มันก็จะกลายเป็นแสง แล้วก็ทำให้เราแยกออกด้วยครับ ระหว่างสีผิวที่มันเหมือนกันนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เป็นวิธีวาดที่โคตรง่ายเลยครับ เพราะว่าเราแทบจะทาบแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเองมากเลยนะครับ ก็วาดเสร็จออกมาแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ